สวัสดีครับ พี่น้องชาวไก่ต่อ ไก่ตั้งทุกๆท่าน วันนี้มีไก่มาแบ่ง 4 ตัวนะครับ มีไก่มาแบ่ง 4 ตัว ฟังคลิปเสียงได้เลยนะครับ ไก่อยู่พนัสนิคมชลบุรีนะครับ ไก่อยู่พนัสนิคมชลบุรี ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศ มาชมตัวที่ 1นะครับ เป็นสีประดู่นะครับ เป็นสีประดู่ หูขาใหญ่ครับ หงอนใหญ่ครับ หงอนลื่นนะครับ แข้งดำนะครับ หางยังยาวได้อีกนะครับ หางยังยาวได้อีก ยังไม่สุดนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เอาไปทำสายนะครับ ทำพันธุ์นะครับ ต่อได้นะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ มาชมตัวที่2กันนะครับ เป็นไก่ ใหม่นะครับ เป็นไก่ใหม่ สีเหลืองหูขาวใหญ่นะครับ อกดำแข้งดำนะครับ ทรงสวยนะครับ พี่ท่านใด เอาไปฝึกต่อได้เลยนะครับ เสียงดีนะครับ ขันตัดนะครับ ตัวนี้ เอาไปฝึกต่อได้เลยนะครับ ยังเป็นไก่ใหม่อยู่นะครับ ยังเป็นไก่ใหม่อยู่ มาชมตัวที่3กันนะครับ เป็นไก่พร้อมต่อนะครับ พร้อมต่อพร้อมเล่นนะครับ ทรงสวยครับ ทรงเล็กนะครับ หูขาวใหญ่นะครับ ตัวนี้ พร้อมต่อพร้อมเล่นเลยนะครับ หางสวยๆ ทรงสวยๆนะครับ ตัวเล็กๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ตัวนี้ พร้อมต่อนะครับ พร้อมต่อพร้อมเล่นเลยนะครับ ตัวนี้ ทรงดีครับ ทรงดีตัวเล็กๆเลยนะครับ มาดูตัวที่4นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ทรงสวยๆ ฟอร์มสวยๆนะครับ หูขาวใหญ่นะครับ หงอนตั้งนะครับ หูขาวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ ตัวนี้ ทรงเล็กๆนะครับ หางบานๆเลย พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมต่อเหมือนกันครับ พร้อมต่อนะครับ ตัวนี้ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ตัวนี้ ขันตัดนะครับ ขันตัด ทรงสวยๆนะครับ หงอนใหญ่ๆกดกระหม่อมเลยนะครับ ตัวนี้ ขันตัดนะครับ ทรงสวยๆเล็กๆเลยนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ พี่ๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะไม่พลาดไก่ทรงสวยๆ ฟอร์มดีๆ เสียงตัดๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ